เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหะระติอิสิปตะเนมิคะ ทาเยติตะโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิเทเวภิกขเวอันตะภัพพชิเตนะนะ เสวิตพาโยจายังกามิสุกามะ สุขังลิกาโน โยโคหิโนคัมโมโป อุชนิโกอนะริโยอนัตตสันหิโตโยจายัง อัตตกิลัง มัทานุโภโคทุกโขอนาริโย อนัตตสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชนิชา ปฏิปตา ตถาคเตเน อภิสัมพุทธาจักขุกาลนี ญาณกาลณี อุปสมายะอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติกัมมะ กตมา จะสาภิกขเวมิชฌิมา ปณิปตาคาถาต ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกาล ณีจา ญาณกาลณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอะยะ เมวะ อริโยอัตลังคิโกมัคโคเสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมา วาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิอะยังโคสามา ภิกขเวมิชฌิมาปฏิปทา ปฏิปทาต ถาคเตนะอิภิ สัมพุทธาจักขุกาลณีญาณกาลณีอุปสมายะอภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ อิ อิทังโคปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง ชา ปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปะ นิเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสุทุกขาอิปิเยหิสัมปะโยคะทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะ ละภติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะ ปัจจุปทานคาถาทุกขา อิทังโขปนะภิกขเวทุกข สมุทโยอริยสัจจญาณังตัณหาโปโนภวิกานัตถิราคะสหคตาตตะระตัตตะลาภิ นันทินี เสยทีนังกาม ทัน หาภควตัน ตัณหา วิ วิภควตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังโยตัสสะ เยวะ ตัณหายะ อเสสวิคโร นิโรโทจาโกปนินิสโคมุตติอนาลโยอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขนิโร คามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะ อริโยอัตถังคิโกมัคโขเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาทิกัมโป สัมมาวาจาสัมมากัมมโนสัมมาอาชีโวสัมมา วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจ จันติเมภิกขเวบุพเพอนะ นุสุเตสุธัมเมสุจักขุอุ ทัปปทิญาณังอุทิปทิปัญญาอุทัปปทิวิชชาอุทัปปทิอาโลโกอุทัปปทิตังโขปนิทินังทุกขังอริยสัจจัง ปริญ เยยันติเมภิกขเวปุพเพ อนานุ สุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทัปปทิญาณังอุทัปปทิปัญญาอุทัปปทิวิชชาอุทัปปทิอาโลโกอุทัปปทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเมภิกขเวปุพเพอนานุสุตุลุ ธัมเมสุจักขุงอุทัปปทิญาณังอุทัปปทิปัญญา อุทัปปทิวิชชาอุทัปปทิอาโลโกอุทัปปทิ อิทังทุกข สมุทโย อริยสัจ จันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังอุท ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปทา ตัพพติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิปาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทัง ทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุส นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอินัง ทุกข นิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขโวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรโท อริยสัจจังสัจจิ กาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปานิทังทุกขนิโรโทอริยสัจจังสัจจิจันตันติเม ภิกขเว ปุพเพอะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อินังทุกขนิโรโทคามินี ปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขานิ โรธคามินีปฏิปาอริยสัจจัง ภาวิตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอะนะ นุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวันทังทวาทะ สากา ลัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิ สุทธังอโหสิเนวะตาวะหังภิกขเวสัทเทเว สัทเทวะเกโลเกสมาละเกสภาละหะ มะเกสัสสะมันนะภะละ หะมะนะนิยา ปชายะสะเทวนุสยาสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจาสิงยโตยะ จักโขเม ภิกขเว อิเมสุจัตตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัฏทังทวาทสากายังยะถาภูตัง ยะถา ทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิ อาทา ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสภะละหะมะเกส สมณภะลาหะ มนิยา ปชายะสัทเทว มนุสยายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจาสิยายัญจะปานะ นะเมทัสสะนังอุทปาทิ อคุมปา เมวิสุ เมวิมุตติอายะมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนัพภโวติอิทิมันโว จะภควา อัตตมนา ปัญจ วัคคียาภิโขภควันโต ภาสิตังอภินันตุอิมันสมินจะปนะ เวยากาวาลนาสมิง พันนะมาเนอายพันมันโตโกน ทันมัสสะวี ระชังวิตะมะระธะมังจักขุงอุทาปาทิยังกินจิ สมุทธธัมมังสัมพันตังนิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมัญจเกภุมภา เทวาสัทธนะนุสสเวสุ เอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตะเนมิขะเย อุนุตตรังธัมมจักกัปปวัตติตังอปปติวัติ ยังสมาเนนะวา พาราหะมะ เนยะวาเท เวนะวาเลนะวาพะระหะ มุนาวาเกนะจิวาโลกังสมิติคุม ภูมานังเทวานังสัทธังสุตวา จาตุมหา ราชิกาเทวาสัทธมนุสสเวสุ จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสวาเวสุ ตาวติงสานังเทวานังสัทธานังสุตวายามาเทวา สัทธมนุสวาสุยามนังเทวานังสัทธสตุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสวาสุ ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิม นารติเทวาสัทธามนุสเวสุ นิม มานารตินังเทวานังสัทธังสุตวา ปรานิ มิตวสัตติเทวาสัทธมนุสเวสุปรานิ มิตวสัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพาลหะมกายิกาเทวาสัทธม นุสาเวสุเอตัมภควตา ภาราณสียังอิสิปตะเนมิขะเยอนุตตรังธัมมจักกัปปวัตติตัง อัมปติวัตติตังสมะเนยะวาพหาลาหะ มะเนยะวาเทวนาวาเลนะ วาพาลันหะมุ นาวาเกจิ นะจิวาโลก สัมมินติ อิติหะเตนะขะเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะพะ ละหะมะ โลกาสัทโธอัมพุมคันจิ ชัญญัญจะทัสสะสะหัสสีโลกธาตุ สังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโน จะ โอลา โลโอภาโสโลเก ปาตุลหะโหสิ อติกัมเมวะเทวานังเทว นุภาวังอัฏฐโคภควาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวะขโต โกนทัญโยอัญชาสีวโตโพโกนทัญโยติอิติหังอายันสม สมโต โกนทัญญสาอัญญาโกนทัญโย เทว นานังอโหสิติ